วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 นายธนกร วังบุญคงชนะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ กล่าวถึงกรณีที่พรรครวมไทยสร้างชาติ เดินทางร่วมหารือกับพรรคเพื่อไทย เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า เป็นไปตามที่นายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้แสดงจุดยืนไปแล้ว แต่จะร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกันหรือไม่ ต้องหารือร่วมกันภายในพรรคก่อน ซึ่งจะมีการประชุมสสในวันที่ 26 กรกฎาคมนี้ เวลา 16 นาฬิกา โดยหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคซึ่งจะนำผลการหารือมาพูดคุยกันในที่ประชุมสสและกรรมการบริหารพรรคพร้อมย้ำว่าก่อนหน้านี้หัวหน้าพรรคเคยแสดงเจตจำนงไปแล้วว่ามีแนวคิดอย่างไร ทั้งนี้ตนก็เห็นใจพรรคเพื่อไทยเหมือนมติของ 8 พรรคร่วมให้ไปแสวงหาคะแนนเพิ่มในแนวทางต่างๆ เมื่อพรรคเพื่อไทยไปแสวงหาแกนนำของพรรคก้าวไกลก็กลับเหน็บแนมและสมาชิกพรรคก้าวไกลก็บุกไปอย่างที่ทำการพรรคเพื่อไทยและมีการใช้แป้งจนเกิดเหตุการณ์อย่างเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งตนมองว่าไม่เหมาะสมพร้อมกับระบุว่าเมื่อท่านเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลต้องเข้าใจระบบประชาธิปไตยและควรทำความเข้าใจกับสมาชิกพรรคที่รักใคร่ชอบพอเพราะบรรยากาศแบบนี้เหมือนท่านปล่อยซึ่งมันเป็นทฤษฎีสองขานำไปสู่ความขัดแย้งในที่สุดพร้อมยืนยันว่าการชุมนุมต่างๆสามารถทำได้เป็นไปตามที่นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดจัดกิจกรรมซึ่งก็ไม่มีปัญหาเพราะทำตามกฎหมายแต่วันนี้พอเป็นนายกไม่ได้ไม่มีใครเป็นนายกได้แล้วหรือนอกจากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกผมก็ไม่เข้าใจที่ผ่านมาหากพรรคอันดับหนึ่งตั้งไม่ได้ก็อันดับสองตั้งไปเป็นเรื่องปกติมากทางการเมืองและที่บอกว่ารอไปสัก10 เดือนส่วนตัวมองว่าเมื่อเลือกตั้งเสร็จกลไกการจัดตั้งรัฐบาลการเลือกตั้งนายกก็ควรเดินหน้าไปแม้มีอุปสรรคบ้างเพราะมันเป็นการเมืองแบบรัฐสภาซึ่งสามารถแก้ไขได้ไม่ควรรอถึง10 เดือนเพราะประเทศเสียหายและประชาชนก็เฝ้ารอดูอยู่ส่วนท่าทีของพรรคก้าวไกลที่ดูเหมือนจะไม่ยอมออกจากพรรคร่วมรัฐบาลนั้นนายธนกรระบุว่าแบบนี้มันจะเด็กเกินไปหรือเปล่าบ้านเมืองไม่ใช่เด็กเล่นขายของเหมือนกับคนที่เขาเป็นแฟนกันมั่นกันแล้วเขาก็เลิกกันได้เหมือนพ่อแม่คุมถุงชนมาวันหนึ่งเมื่อมั่นกันพ่อแม่คุมถุงชนมาเขาก็ยังเลิกกันได้เพราะมันไม่ได้รักกันด้วยหัวใจดังนั้นคนที่จะแต่งงานกันมันต้องมีความรักที่ออกมาจากใจไม่ใช่รักด้วยสมองแต่ต้องรักด้วยหัวใจ